สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านนะครับ มาอัปเดตไม้ที่ผมเสียบยอดนะครับ เมื่อ กี่วันเอ่ยสิบกว่าวันแล้วมั้งนะครับ ก็เป็น ไอตัวโลวิสบอสนะครับ ซึ่ง ในคลิปก่อนๆนะครับ ผมก็ได้ทำการเสียบ นะครับ ให้ดูนะครับว่าเสียบยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ พอเวลาผ่านไปวันที่เจ็ดนะครับ ผมก็เริ่มอุ่นใจละนะครับ เพราะว่ายอดเขา อ่าปกตินะครับ ก็คือว่าไม่ ไม่เหี่ยวหรือว่าไม่เน่าหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่วันนี้นะครับ ผมจะมา ผ่า นะครับ แต่ว่านั่นแหละมันมีมือเดียวอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวผม ก็ต้องผ่าทิ้งไว้ นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ขอเปิดใบมีดก่อน ผมต้อง ผมต้องผ่าแล้วก็เดี๋ยว ตอนปิดผมไม่ปิดให้ดูเนาะนะครับ เดี๋ยวผมต้องผ่านะครับ แล้วก็ อ่าค่อยกลับมาปิดนะครับพอพอใช้สองสองมือนะครับ ตอนนี้ผมอะถือมีดมือหนึ่งนะครับ แล้วก็ถือกล้องมือหนึ่งนะครับ อันนี้ผมจะกรีดให้ดูนะฮะ นะครับ อันนี้ผม ไม่แกะนะครับทำไมถึงไม่แกะนะครับ อันนี้ผมขอเลื่อนกล้องนิดหนึ่ง ทำไมผมถึงไม่แกะนะครับ เพราะว่า ถ้าแกะข้างบนนะครับ มันจะมีผลกระทบกับการ เคลื่อนเคลื่อนที่นะครับของของกิ่งที่เราเสียบนะครับ อันนี้ผมคิดว่าถ้าผมกรีดสวยขนาดนี้ผมคิดว่า ไม่น่าจะเปลี่ยนถุงนะครับ อ่าเรามาดูนะครับ เห็นไหมครับ ยอดเขา อ่านะครับ ยอดเขาเปิดไอ้คลี่ออกแล้วนะครับ ไม่ใช่ขี้นะครับ คลี่คลี่ออกนะครับ แล้วก็ ยอดปกตินะครับ ในส่วนของแผลเนี่ย เราซูมเข้าไป นะครับ แผลเริ่มที่จะติดนะ นะฮะ เหมือน เหมือนต้นไม้ เหมือนต้นมะข้าวมะแกงลิงที่อยู่บนต้นปกตินะครับ เห็นไหมฮะ อ่า เห็นไหมครับที่เราให้อาหารไว้แล้วก็ ให้ปุ๋ย แล้วก็ให้ยาไว้นะครับ ก็ยังอยู่ปกตินะครับ ก็มีบางคนถามว่ารดน้ำยังไง ไม่ต้องรดน้ำนะครับ เราให้น้ำครั้งเดียวนะครับ ซึ่งถ้ามันควบแน่นอยู่ในถุงอย่างนี้แล้วปั๊บนะครับ ไม่ต้องรดน้ำเลยนะครับ กี่เดือน มันก็ยังชื้นอยู่อย่างนี้นะฮะ อ่า นะครับ ดูนะครับ ดูแสง อืม อันนี้ถือว่าติดแล้วนะ ติดแล้วนะฮะ อ่า นะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าผลการเสียบยอดของผมนั้น สำเร็จนะครับ แต่ว่าที่จะให้สำเร็จได้นะ เดี๋ยวเราก็ต้องมาปรับสภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งขั้นตอนการปรับสภาพเดี๋ยวเรา จะมาดูพร้อมกันอีกอีกทีหนึ่งก็ได้นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะปิด นะครับ โดยใช้ อ่าหา ที่อะไรอะ หาตัวหนีบมาหนีบตรงนี้ไว้นะครับ ไม่ไม่ไม่เปลี่ยนละนะครับ เพราะว่าถ้าเปลี่ยนแล้วมันจะ เกิดการกระทบกระทั่งนะครับ วันนี้ที่ผ่าให้ดูก็คืออยากให้ทุกท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่าผมอะเสียบ เสียบติดแล้วผ่านมาสิบกว่าวันแล้วนะครับ แต่ผมไม่รู้นะว่ากี่วันแล้วนะฮะ ก็เลย ตั้งใจผ่าให้ดูเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะปิดอย่างนี้นะฮะ ปิดอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวหา อ่าแอบขโมยกิ๊บ หนีบผมนะครับ ของลูกสาวมาหนีบนะครับ โอเคนะครับ ก็ ต้องขออภัยนะครับ ซึ่งผมไม่ได้อยู่ บ้านมาประมาณ สี่ห้า วันนะครับ แล้วก็ด้วยงานหลายๆอย่างนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ ยังไงฝาก กดติดตามด้วยนะครับ ก็ แล้วก็จะมีอ่า คลิปต่อไปนี้ผมจะมาอัปเดตที่เราไป อ่า โรยสตาร์เคิลจีแล้วก็ฉีดอะบาแมกตีนนะครับ ว่าให้ต้นมะข้าวแกงลิงเนี่ย ในที่ว่ามันอยู่เป็นต้นกล้าเนี่ยแล้วแล้วให้มันมีโอกาสรอดเยอะยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตาม การอัปเดตผลที่เราได้ทำไว้ในคลิปก่อนๆนะครับผม โอเค สวัสดีครับ